นี้ต้องบอกว่าพวกเรามากันไกลมากเลยนะแล้วเราเข้ามาในปราสาทตอนนี้เราได้มีด
ใช่
vampire knife นะครับตอนนี้เราบุกปราสาทได้แล้ว เคลียร์ได้แล้วตอนนี้ก็ทองต้องบอกว่าสมบัติตอนนี้เต็มไปหมดเลย ทุกอย่างนี่เป็นของเรากระสุนปืนใครเนี่ยของเพื่อนที่ตุย นะแล้วก็ตอนนี้เพื่อนก็ตุยหมดอุ้ยโอ้โห โอ้โหนี่ธนบัตรมหาศาลเลยครับสกุลเงินตรงนี้ครับเก็บครับ เก็บโอ้โหรวยฮะโอ้โหผ้าพันแผลอะไรเนี่ยมันคือโอ้โหอยู่กระสุนโอ้โห
โอ้ เฮ้ยเนี่ย
ของก็ดีฮะ
มันเก็บระเบิดเนี่ยเก็บระเบิด
ของก็ดีเลยฮะ
ของโคตรดีของโคตรดี
โอเคฮะเดี๋ยวเก็บอาวุธก่อนนะฮะเลือดตกอีก
เฮ้ย
โอเคครับเดี๋ยวขอเก็บ
มันล้ม ติดข้ามดีเลยอ่ะ
โอเคฮะ ต้องใช้ไปบ้างนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยช่องเก็บของมันจะอยู่ได้แค่6ช่องที่อยู่ข้างล่างเรานะถ้าเราไม่ได้อัปเกรดมันนะเราลองใช้ตัวนี้สิ เราลองใช้ตัว Molotov นะฮะดูนะฮะมันคืออะไรนะดูนะฮะ
ตอนนี้มี ตัวร้ายด้วยนะ
ต้องบอกว่าโยนต้องบอกว่าโยนนี่มันคืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าเอาไปแค่ขวดเดียวพอ โอเค
แต่ว่า
เราไปเก็บทองเลยครับจุดประสงค์หลักอุ้ยมีนี่อีกเนี่ยธนบัตรฮะ เอามันไปเก็บทองเลยครับไม่เอาแล้วพวกนี้จิ๋ว ก่อนที่มันจะมืดซะก่อนนะครับ ต้องบอกว่าถ้ามืดแล้วเนี่ยเราซวยแน่ๆ
เอ้าทำไมมันล้มอ่ะ ยังไม่ได้เก็บทองเลย
จริงๆเมื่อกี้ก็มีแต่ว่าพอแล้วล่ะ
แต่พวกนี้มีแบบเป็นทองเยอะมาก
มาสารเลยแต่เอาแค่นี้พอลูก เราเขาเรียกว่าเราไม่โลภเนาะ ดูปืนเพื่อนดิ เอาเงินมาแล้วกัน ไปละมันมหาศาลมันเยอะเกินอ่ะคือตอนนี้เรารวยแล้ว รวยมากเลยนะฮะ
เราจำได้ไหมว่าเราเก็บทองไปกี่อัน
เยอะแต่ว่าตอนแรกเรามีการเขียนอยู่แล้วไง นี่ที่เฟี้ยวคืนนี้นะเพื่อนดู เห็นไหมปกติเราจะมีแต่พลั่วนะแล้วก็มีดาบขี่ม้านะ แล้วก็มีอะไรอีกแล้วก็มีเป็น
อ๋อขวาน
ขวานอันนี้เป็นแบบมีดเหมือนแบบ dark vampire knight นะแบบมีดกลางคืนนะเดี๋ยวเอาไปลองฟันดูเดี๋ยวฟันไอ้ม้าตรงนี้ก่อนสิ ม้าเพื่อนเนี่ยตุยหมดเรียบร้อยหมดแล้วจะดูแล้วกี่ทีตายโดยปกติแล้วจะ5 ทีตายนะอ้าวตายซะแล้ว โอเค
จะเพลงแล้วกัน
มันเป็นเชื้อเพลิงเนาะ
ต้องรีบนะก่อนที่
ไม่ตอนนี้เราอยู่หน้าประตูแล้วก็สบาย
ไปดูตรงฟ้าได้ไหม มันมาแล้ว
มืดพอดี
แล้วก็จอดได้เลยพอเลย
เอานี้เอาก่อนเก็บกัน แต่ว่าแบบนี้นะเล่นคนเดียวก็ได้นะเล่น2คนก็ดีเล่น3คนยิ่งดีใหญ่เพราะว่ามันเป็นการป้องกันช่วยกันดูหน้าดูหลังด้วย
สี่คนก็ยิ่งดีเข้าไปอีกอ่ะ
ใช่แต่4คนใส่คนไม่ใช่มนุษย์หมาป่านะกลัวลูกกระสุนปืนไม่พอโอเคมาดูเงินที่เราได้กันแล้วกัน อันนี้มนุษย์หมาป่า20 บาทนะต่อไปเป็นเงิน 25 บาทเงินก้อนต่อไปเป็นอันนี้ทองก้อน50 บาทนะ นี่50 บาทเดี๋ยวให้ดูว่ามันเป็นอะไรนะเดี๋ยวเราจะชำแหละกันมาดีว่า อะไรเท่าไหร่นะฮะ โอ้โหโคตรรวยโคตรรวยเรามาต่อกันนะเราก็ปล่อยให้ปืนทำงานไปเดี๋ยวเราจะมาเอาทองมันเมื่อกี้เท่าไหร่50 บาทใช่ป่ะเดี๋ยวเราดูอีกรอบหนึ่ง ทองนี่คือ50นะ ต่อไปนะเราจะมาไอ้โทษทีคุณผู้ชมนี่เราจะดูตุ๊กตาทองอันใหญ่นะรูปปั้นทองคำเท่าไหร่คุณผู้ชมทายสิเท่าไหร่
ไ
ถ้าสู้กางเขนได้
เอาละ60
กางเขนงั้นลองเลยโบ๊ะผู้45 บาทเองชิ้นเบ้อเร่อเลยเรามาดูกางเขนดีกว่าที่เด็ดของเรา นี่คิดว่าเขนเท่าไหร่น้องชอนว่าทายสิ
เออว่า40
40อ่ะดูลองดูสิ75 บาทโหรู้เงินตอนนี้ฮะผมมีเงินอย่างเยอะเลยครับตอนนี้นะรวย <laughs> รวยจัดเลยครับคุณผู้ชม
ข้างนี้
ไอ้พวกนั้น เราก็ปล่อยให้มันทำงานไปนะฮะ บอกแล้วว่าถ้าเข้าไปบู๊เนี่ยมันต้องแน่จริงนะกระสุนอาวุธต้องพร้อมเลือดต้องพร้อมด้วยนะเพราะว่ามันจะมีตัวที่มากวนเราด้วยนะ ไอ้พวกตัวโอ้โหนี่สองบอกไม่สองแวมไพร์อ่ะ โอ้โหนี่เรา มันเอาเงินมาให้เราอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้เยอะมาก
งานนี้ก็เป็นเศรษฐีแล้วทีฮะ
วันนี้มาเคยเล่นตอนจบใช่ไหมตอนถึงจบเลยอ่ะ
ถูกต้องกับบ้านเล่นกันเคลียร์เลยจนถึงมันตอนนี้มันอัปเดต patch ได้
มันจบตอนที่ราคา
ใช่ล้างขาดอ่ะเรามาลองรัวๆเลยกันนะเราจะมาใส่แบบรัวๆเลย นี่โอ้โหเงินไปตั้งเลยครับเงินไปตั้งเลยครับ
โอ้โห โอ้โห
เงินไปตั้งเลยได้ตัวละ15 บาทนะตัวแวมไพร์เนี่ย คิดดูดิมีเงิน800โดยไม่ต้องเติม Robux อ่ะ อาจจะต้องใช้ความ ใจเด็ดนิดนึงนะ
ต้องใส่กล้าด้วย
ไม่กล้านะต้องกล้านะเอาจริง
กล้า
มีกระสุนก็ต้องพร้อมมีกระสุนใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวไปซื้อน้ำมันงูเพิ่มอีกหนึ่งขวด
ที่ไปล่อ
คือน้ำมันงูเนี่ยใช้ตอนเอาไว้บวกเอ้าไม่เอาละรวยตอนนี้รวยจัดแล้วเลยรวยล้นเหลือแล้ว ขอฟุ่มเฟือยหน่อย
ร้านแคนเนอร์
กันใช่กันสมิธนี่เห็นปืนของสมิธซะด้วย
ยี่ห้อเหรอ เรามี
เราจะซื้อไว้ให้เยอะเลย
พอแล้ว เดี๋ยวกันไปแล้ว
เยอะดีกว่าขาดนะลูกพ่อจ๋า
จะไปซื้อข้าวกินดีกว่า
เดี๋ยวนี้ไม่มีข้าวลูก เยอะมันดีกว่าขาดอยู่แล้วของแบบนี้
แล้วเราก็จะเป็นแวมไพร์ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวป้าต้องซื้อเชื้อเพลิงก่อนสำคัญเลยเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ตัวคนเดียวแล้วไงลูก เชื้อเพลิงป้าต้องซื้อเยอะมาก
เพราะเพื่อนตายไปหมดแล้ว จะไม่มี ได้ลูกคนมาช่วยเราเก็บของแล้ว
7 ป้าจะไม่เอาเงินแล้วล่ะ เราจะมาลุยกันว่าเชื้อเพลิง7ก้อนเนี่ย จะวิ่งถึง station หน้าได้ไหม มีดนี่มันเฟี้ยวจริงๆเดี๋ยวขอเอาปืนใหญ่ไปด้วย
อีกสองอันเลย
เอาละเลย
ไปด้านรถไฟเลย
เสียดายไม่มีลวดนะถ้ามีลวดจะดีเลย
ลวดเอาใจ
รู้สึกว่าลวดเพื่อนน่าจะเอาไปละ
คือว่าเพื่อจะไปแล้วก็ตาย
ตรงนี้แหละ โอเค ติดข้างล่างนะตรงนี้นะแล้วกดเชื่อมเรียบร้อยแล้วก็ยืนไป พร้อมแล้วฮะ
ไปกว่านี้ แต่ข้างล่างมันจะเป็นสุดทางเลยนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน39,000แล้วก็ครึ่งทางแล้ว
เดี๋ยวเราก็เปิด
แต่ว่ารอบนี้ปาจะไม่ลุยปราสาทแล้วล่ะเดี๋ยวจะบุกหมู่บ้านให้ คนได้ดูกัน อันนี้ก็ร้านปืนแล้วเนี่ย
มัน พังอ่ะ
ดูก่อนปืนมีปืนใหญ่ เพราะถ้าเราออกไปเราก็มืดพอดีอยากให้แบบไปเช้าตอนที่ ถึงหมู่บ้านนะ เราใช้มีดดิวันนี้ไฟกี่ทีตุยนะ1
มันไม่โดน
2 1 2 3 1 2 3 4 5 1โอ้เลยไม่รู้เลย
มันไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยเจออีกแล้วครับที่เด็ดครับเงินฮะ เพิ่มอีกเป็น42โอ้ยอย่างแน่น ปืนไม่เอากระจอกฮะ
ขายได้เงินทั้งนั้นเลย
แต่ว่าตอนนี้ผมเป็นเศรษฐีแล้วนะครับน้องชายตอนนี้ทำเป็นลูกเศรษฐี
อันนี้เป็นแม่เศรษฐี
ดูนะฮะดูนะฮะผมจะติดตั้ง ไอ้นี่ไว้ก่อนนะฮะ
อันไหน
ไปอ่ะ
เชื่อม เอาของสำคัญอะเชื่อมไปก่อน มันเชื่อม
ชอบมีดอ่ะ นี่ ฟุบฟุบฟุบ นี่มีพับพับด้วยนะพับ อุ้ยเขาเป็นคนที่เรียนแบบเสียงได้เหมือนอยู่แล้วน้องชอนเนี่ย ทำใหญ่เลย ไม่หลับไม่นอนฮะน้องชอนเด็กคนนี้ฮะ
ป้าไปถึงนะ ตอนนี้ขอป้าจะไม่บุกประชาแล้ว
เรามีแต่ของบุกหมู่บ้านเดียวเลย
คนเดียวเลย
ใช้ไรเฟิลยิง
แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไม่ปืนอะไรเราไม่ได้เหรอปืนใหญ่อะปืนติดตั้งอะ
ปืนติดตั้งมันยิงได้แต่ว่าท้าย มาแล้วจ้ามันหอนแล้วจ้า อะไรเงี้ย มาอีกแล้วมันยืนอยู่นั่นฮะ เห็นไหมครับมันค่อยๆตามมาแล้วไหนเนี่ย ตอนนี้ต้องเลี้ยงความเร็วไว้นะ
จะต้องไป
เพราะว่ารถไฟเราเนี่ยเป็นรถไฟที่มีความสว่างไสวอยู่กันมาแล้วมาแล้วเราต้องเตรียมปืนนี่ไว้ครับปืนสั้นครับ ปืนลูกซองครับถือว่ามันจะ ขึ้นมาได้นะ แต่ตอนนี้เราวิ่งมาครึ่งทางแล้ว 44,500 ไมล์แล้ว
แต่มันอยู่ข้างหน้ากับ อยู่ข้างหน้ากับ
บังเอาให้บังเอาให้บัง
บางก่อน
บังบังบัง โจมตีได้แล้ว
อยู่ข้างหลังอ่ะ
วาร์ปเหรอวาร์ปเหรอ เก่งขึ้นเหรอเก่งขึ้นเหรอเอาเฮ้ยมาให้ตกใจเหรอ
มันเป็นซ่ามันเป็นเก่งเหรอ เดี๋ยวให้นะตอนเนี้ย
จังหวะ
เราถึงหมู่บ้านแล้ว อารมณ์สิ
ตอนนี้ก็ตุยดิมันมีทั้งผีดิบทั้งอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันโทรศัพท์ตกแล้วเว้ย ไม่น่าเชื่อเลย
รอให้ฟ้าสว่างก่อน
ก็จะรอค่ะ มันไม่ช่วยยิง มันก็ยิงของมันนั่นแหละ เรียกสัญญาณ สัญญาณไม่อยากขอโทษนะไม่ใช่สัญญาณมัน ตอนนี้มันไม่ไหวแล้วสัญญาณก่อน
เกือบไปต้องหนีแล้วต้องหนีแล้ว จังหวะนี้ต้องหนีแล้ว มันจะโหเจอนี่ไม่อยู่ไม่ได้แล้วถ้าอยู่ตุยแน่
แจ็คไปขบอย
โอ้ยแจ็คไม่ขบอยเมื่อกี้ถ้าป้าบุกป้าตุยแน่นอนอะไม่รอดเลย
ใช่ดีนะไปเลยไปเลย ดีนะที่ถึงสารพอดี
ขอกินน้ำมันงูก่อน โอเค มาเลยคาร์บอยมาเลย คาร์บอยมาเลย
เฮ้ยยังไม่ได้ทำไมทำไม ยังไงก็ยังไม่โดนหรอก
โอ้โหนะโอ้โหนะคาร์บอย ครับ อยู่ดีก็ให้เงินมาอีก
มันก็มานะมันก็มาให้เงินเราอะ แล้วมันจะมาอะไรเดี๋ยวมันก็ กลายเป็นเงินอะ
แล้วก็มันอยากโจมตีเราเลย15 บาท
มันอยากตายช่วยบอก แต่ปามีของอีกไม่ใช่เหรอมาขายดิ
ไม่มีนะเขาอยู่ข้างบนเนี่ยใช่ไหม
อันนี้ ใช่
ก่อนอื่นเลยผ้าพันแผลขาดไม่ได้ถ้าเราจะบวกเราจะบูผ้าพันแผลเราต้องมี
แล้วก็น้ำมันงู
น้ำมันงูด้วยน้ำมันงูเนี่ยสู้ไปเนี่ยเลือดจะขึ้นไปเรื่อย
ต่อไปก็
กระสุนแมวแล้ว
ซื้อปืน เอาตัวไปเอาของไปขายต่อ
ไม่ขายแล้วไปก่อนลุยก่อน
ทำไม
อย่าโลภลูกเรามีเงินอยู่ในบัญชีแล้วเนี่ยแม็กซี่125 ดอลลาร์
รวดไหม
รวดด้วยหนึ่ง
มีสองรวดสองเหมือนกัน รวดสอง
รวดสามเลยลูกพระจ๋า
โอ้ย
เราต้องเอาความปลอดภัยของเรามาก่อน
เกาะได้ไหม
เกาะตามีแล้ว
โอ้ยสี่เลยเหรอ เยอะจัดเลย
มันต้องป้องกันมันขึ้นมาด้วยนะ ตรงนี้
แล้วก็ไปข้างหน้ารถไฟด้วยถ้าเกิดผีดิบมันมามันก็จะโดนติดเพราะผีดิบมันชอบมาตรงรถไฟ แต่ที่เราขับรถอะ
ใช่
ติดไปตรงนั้นด้วย
ใช่ใช่ใช่นี่หนึ่งนี่หนึ่ง
มีสอง มีสอง มีหนึ่งและอันนี้มีหนึ่ง ก็จะติดไปหน้ารถไฟด้วยสิ มันชอบอยู่ตรงนั้นนะ ติดไปหน้ารถไฟด้วย
ปาซื้อใหม่ใจเย็น
เอาเดี๋ยว
ความสว่างสำคัญมาก
แต่มันชอบเกิดตรงความสว่าง แต่ว่าเขาก็ติดให้เรานะแล้วก็ติดให้เราหมดเลย ก็ปืนไปติดไว้ แล้วก็
ติดข้างในสองอันใช่ไหม มาให้สี่เลย เราเป็นรถไฟที่เทพที่สุดที่ปลอดภัยที่สุด
จะขาดอะไรไปไม่ได้ก็คือ
ไม่ใช่สักอันสิ เพิ่มความสว่างให้หน้ารถด้วย
แต่มันก็มีความสว่างอยู่แล้ว เดี๋ยวไว้ตรง ติดแล้วไว้ตรงเนี้ย ว่ามันก็ติดมาหน้ารถ เอาเฮ้ยมันลน อะไรอะไรเด้อ เอา ที่ไม่ติดไว้หน้ารถ
อ่ะโอเค
ไม่ใช่ไม่ติดตรงหน้ากระจกนั้นอ่ะ
โอเคได้
มันก็ไม่มาไปตรงนั้นตอนที่เราขับรถ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่มันก็มาจะเอ๋ไม่ใช่ตรงนั้นกระจกตรงเนี้ยก็ไม่ดีตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
โอเค
มันชอบมาตรงเนี้ย
มันเสร็จแน่
สองข้างเลยมันชอบมาตรงนั้นสองข้าง มันชอบมาไม่ใช่มันเห็นมันชอบมามันชอบมาตรงนั้นเฉยเลย ไถรถไปตรงไหนดีอะ
ทำไมเส้นหนึ่งอันไม่เป็นไร ไปพร้อม
เตรียมพร้อมแล้ว
เป็นรถไฟที่ปลอดภัยที่สุดในโลก ทีละสองอันเลยไหม
ทีเด็ดทีเด็ด
แล้วปลาจะถึงตอนนี้เท่าไหร่49,000 50,000ละเหลือแค่30,000ไหม กระสุนปืน142สำรองมีอยู่ในกระบอก6ตอนนี้มีอยู่ในกระบอก2สำรองมาละเสียงมา ปลาเหยียบตัวอะไรเนี่ย
คาร์บอย
หมดแล้ว
เอารู้ไง แต่ปืนมันก็ช่วยเรานะ
การยิงปืนเนี่ยถ้าติดตั้งอ่ะน่าจะยิงให้อัตโนมัตินะ ที่ให้อัตโนมัติจะดีมากเลยเหมือนที่ฐานนะ ต้องไปยิงเอง
แต่มันยิงไม่ทันไง มันยิงไม่เหมือนที่ฐานแต่มันยิงไม่เร็วอ่ะ
มันต้องกดค้าง
มันจะรัว
ใช่
เล่นลูกกดค้างเลย
ค้างก็กดค้างอยู่แล้ว บอกเลยถ้าเล่นถ้าใจไม่กล้าพอนะเล่นแบบนี้นะ ไม่พอกล้าไหม
ถ้าเกิดเป็นคนน้อยใจอยู่ข้างนอกเพราะว่ามันอ่อน ผีดิบมันอ่อน แต่แบบอยู่ข้างใน
อันนี้ปลาจะเล่นวิ่งละปลาจะเล่นวิ่งละ วิ่งยาวๆไปเลย
ทำไมเก็บของอะไรเลย
ใช่เพราะว่าเรามีเงินแล้วเว้ย เดี๋ยวเราบุกหมู่บ้านก่อนแต่ตอนนี้มันมืดพอดีไงลูก
เมื่อกี้เราในหมู่บ้านมันเลย
ไม่ทันอะไรเลย น่าจะสว่างแล้ว ใกล้จะเช้าแล้ว
ตีหนึ่งแล้วอันเนี้ยตีห้าแล้วชัวร์เลยตีห้า
ถ้าตีห้าใกล้เช้าเฮ้ยถูกต้องเลย เฮ้ยปราสาทไม่บุกแล้วเรานี้ไม่บุกแล้ว โอกาสตุยมีสูง
โอเค
ไม่เราจะวิ่งยาวไม่จอดด้วยจะไปบุกหมู่บ้านเดี่ยวข้างหน้าไง
เอ้าปืนไม่ยิงละมันปืนไม่ยิงด้วย
ไม่มีตัวอะไรด้วย
มันปืนทำไมปืน แล้วทำไมแบบบุกหมู่บ้านเมื่อกี้
ก็มันมืดอยู่อ่ะ
ตอนเช้า
นี่นะมันตอนเช้าหมู่บ้านถัดไปแล้ว เนี่ยพอเวลาเราเล่นไปนานใช่ป่ะพอเลขไมล์เราเยอะขึ้นอ่ะมันจะมืดนานขึ้นเรื่อยๆ มันจะมืดนานอ่ะ
ทำไม
เปิดกันใช้เพลิงเหลือสองไม่เป็นไร
เราไม่ใช้เพลิงไหนอยู่
ลงซื้อเหลือแค่สองแล้ว
แต่มันไม่ใช้เพลิงอยู่ใช่ไหม
ใช่คาร์บอย คาร์บอยซัดให้เรียบร้อยคาร์บอยตัวไปสองตัว
โดนเหยียบ นี่
เอาละ ตรงนี้เราต้องเลยไปหน่อย
โอเคแต่ถ้าเกิดมันวาร์ปมาตรงนั้นไม่เป็นไรแล้ว ไว้มันขึ้นมาแล้วแหละ ไว้มันขึ้นมาเลยเดี๋ยวมันก็ติดเองอ่ะ
ไม่เป็นไรลูก
แต่ถ้าเกิดมันจะขึ้นมันก็ตาย
ถูกต้อง ไม่รู้แล้ว
บูเลย
เอาละนะฮะเพื่อนๆดูคลิปนี้ไปเลยนะ การลุยเดี่ยวนะครับมันจะต้องมีความแน่วแน่นิดนึง
ต้องมีความกล้า ด้วย
แล้วเดียวจ่อที่หัวที่หัวที่หัว ที่หัวเดียวจ่อ
มองเห็นได้ยังไงเนี่ย
ก็มันแม่นนะลูกพ่อจ๋า
แปลว่าปลาใส่แว่นด้วยหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว
โอ้โห ชัดเจนเลย
งั้นเดียวจ่อใช่ไหม งั้นเดียวจ่อเลยฮะไอ้ขี่ม้าได้นี่หว่า
ขี่ม้ายิงเลย ขี่ม้าเลย ขี่ม้าดิแล้วถ้าเกิดมันยิงม้าตายที่อย่ามาแกล้งเพื่อน
ไม่ได้
แล้วขี่ม้าเร็วกว่า แล้วกินมันดู โอ้ยชัดด้วย นี่ไง
โอ้ my god โอ้ my god เซ็งมากโอ้ my god เซ็งมาก